เคล็ดลับเลือกสีทาถนนคุณภาพ ปลอดภัยใช้งานคุ้มค่าและทนทาน สีทาถนน คือ สีที่ใช้ทา เคลือบ หรือทำเครื่องหมายบนพื้นถนน เพื่อเพิ่มความทนทาน ป้องกันการสึกหรอ ช่วยเพิ่มการมองเห็นในสภาพแวดล้อมต่างๆ บางครั้งใช้เพื่อการป้องกัน เช่น สีที่ทาบนผิวถนนป้องกันฝุ่นได้ ช่วยเรื่องความสวยงามและความปลอดภัย เช่น สีที่ใช้ทาพื้นที่จราจร เพื่อแบ่งช่องทางการขับขี่หรือเส้นทางเดินเท้า การเลือกสีทาถนนให้ได้คุณภาพ ปลอดภัย และทนทาน การเลือกสีทาถนนที่ดีมีปัจจัย ห้า ข้อให้พิจารณา ดังนี้ หนึ่ง เลือกสีทาถนนให้เหมาะกับการใช้งาน สามารถเลือกสีทาถนนได้ตามประเภท อาทิ สีเทอร์โมพลาสติกที่ทนทานติดแน่นกับผิวถนน สีอะคริลิกน้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือสีอีพ็อกซี่ที่เหมาะกับลานจอดรถกับพื้นโรงงานอุตสาหกรรม หรือการเลือกสีโดยดูจากสภาพพื้นผิวที่จะใช้ทา เช่น พื้นคอนกรีต พื้นยางมะตอย หรือพื้นภายในภายนอกอาคาร สอง คำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งาน การใช้งานสีทาถนนสำหรับพื้นที่กลางแจ้ง หรือพื้นที่มีแสงน้อย ควรเลือกสีสะท้อนแสงเพื่อช่วยเพิ่มการมองเห็นในที่มืด ลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุได้ ในสถานที่มีคนสัญจรไปมาจำนวนมาก หรือขับขี่ยานพาหนะผ่าน ควรเลือกสีที่กันลื่น เพื่อลดโอกาสสูญเสียจากการลื่นไถลและบาดเจ็บ สาม ความทนทานและอายุการใช้งาน การตัดสินใจเลือกสีทาถนนควรพิจารณาเรื่องอายุการใช้งาน ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่าย รวมถึงไม่ต้องเสียเวลาทาซ้ำบ่อยๆ สำหรับสีที่มีความทนทานสูงใช้งานได้นาน นั่นคือสีเทอร์โมพลาสติก หรือสีอีพ็อกซี่ เหมาะกับพื้นที่ที่มีการจราจรคับคั่ง สี่ เลือกสีที่ใช่ในราคาที่คุ้มทุน การเลือกใช้สีทาถนนควรเปรียบเทียบราคากับคุณภาพของสีอย่างเหมาะสม โดยไม่ควรเลือกสีที่ราคาถูกจนเกินไป หรือแพงจนเกินงบประมาณที่กำหนดไว้ ห้า เลือกสีทาถนนที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ การเลือกสีทาถนนที่ช่วยเรื่องสุขภาพ แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนั้น ควรเลือกสีที่ไม่มีสารระเหยอันตรายต่อผู้ใช้งาน และยังช่วยลดมลพิษต่ออากาศและแหล่งน้ำอีกด้วย สีดังกล่าวได้แก่ สีน้ำอะคริลิก ปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงพื้นฐานในการเลือกสีทาถนน หากต้องการข้อมูลเชิงลึก ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่าง บริษัท พี พี ไอ จำกัด โรงงานผลิตสีตีเส้นจราจร ผู้ผลิตสีเทอร์โมพลาสติกชนิดต้ม สีจราจรสูตรน้ำ สูตรโซเวนต์ สีโคลทาถนนกันลื่น ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และได้รับรางวัล Prime Minister's Export Award ในฐานะ The Most Distinguished Brand